สำหรับคำถามในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของประเด็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ กรณีถ้าเกิดธุรกิจของเราได้การรับการยกเว้น VAT นะครับ แต่นะครับเราไปทำการยื่น ขอตัวของ VAT จด VAT นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะไปเจอประเด็นอะไรบ้างนะครับ แล้วความเข้าใจ ในเรื่องของประเด็นนี้เราทำความเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาติดตามที่ตัวของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับคำถามก็คือว่านะครับ ตัว ของ กรณีถ้าเกิดเราประกอบกิจการขายสินค้าเกษตรขายปุ๋ยนะครับ ซึ่งได้ทำการจด VAT เข้าไป แต่ก็ทำการยื่นภพ30เข้าไปทุกเดือน ก็คือจด VAT แล้วก็ยื่นภพ30เข้าไปทุกเดือนนะครับ สรรพากรมีการเรียกเก็บภาษีบวกค่าปรับ เงินเพิ่ม5ปีย้อนหลังเป็นเงิน3 ล้านบาท ได้มีการขึ้นไปคุยแต่สรรพากรมียืนยันต้องจ่ายนะครับ ถามว่าในควรทำอย่างไรต่อดีนะครับ อันนี้ประเด็นมีความเสี่ยงมากนะครับ และ บอกได้เลยนะครับว่า มีคนมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในตัว เมื่อเราไปจด VAT มากนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ผมก็อยากจะ เอาตัวของประเด็นนี้เป็น case study นะครับ ในการ จดตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ โดย ตอนที่เราจดนะครับ เราต้องบอกก่อนเราไปจดเองนะครับ หรือเรา ไปจ้างจดนะครับ บางคนไปจดเองนะครับ บางคนจ้างจด และด้วยความไม่รู้นะครับ เราก็จะไปเจอประเด็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อธิบายให้ชัดๆเห็นเป็นภาพนะครับ แล้วจะได้เอาไปปรับใช้กับตัวของธุรกิจเราได้ด้วยนะครับ เพราะในประเด็นพวกนี้นะครับ พอเราไปเจอมันจริงๆนะครับ เราก็พูดไม่ออกเลยนะครับ จะไปแก้ไขก็แก้ไขไม่ทันแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวของประเด็นนะครับ ตัวของ ภาษีมูลค่าเพิ่มในเคสนี้นะครับ มีอยู่อันนึงนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือแบบตัวของภพ01นะครับ ซึ่งเป็นเหตุที่โดนภาษีโดนค่าปรับภาษีตัวนี้ จากตัวแบบภพ01ตั้งแต่วันที่เราไปจดนะครับ เพราะแบบประสงค์ว่าจะขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยเฉพาะธุรกิจที่ยกเว้นภาษีอยู่แล้ว แต่ประสงค์ขอจดภาษีเอง จึงต้องชำระภาษีในส่วนที่ได้รับการยกเว้น นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ บางครั้งนะครับ ตัวของธุรกิจได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกขายอาหารสัตว์ นะครับ หรือพวกขายเนื้อสัตว์ หรือแม้กระทั่งพวก แพทย์นะครับ ไปจด ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผมเจอหลายเคสนะครับ ไปจดภาษีมูลค่าเพิ่ม คราวนี้สิ่งที่ เราจะไปเจอเรามาดูตัวของแบบ นะครับตัวของภพ01ก่อน เป็นแบบภพ01คือมีความประสงค์ที่เราจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จะเห็นว่ามีการบอกรายละเอียดนะครับ แต่ตัวของภพ01อ่ะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่พอเราไปดูแบบภพ01.1นะครับมันมีให้ติ๊ก นะครับ อันพวกนี้ที่ติ๊กพวกนี้นะครับระมัดระวังให้มากนะ เนี่ยครับ ในการรับยงประสงค์จะขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้เราไปติ๊ก บางครั้งเราไปติ๊กนะครับ ได้รับการยกเว้นภาษีแต่เราไปติ๊ก กลายเป็นเราต้องไปเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น และมันก็คือความจริงนะครับ แบบภพ01.1 พอไปติ๊กก็มีประเด็น ดังนั้นนะครับก่อนที่จะจดภาษีมูลค่าเพิ่ม ถึงแม้ธุรกิจเราได้รับการยกเว้นตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ สิ่งแรกเราที่เราต้องรู้ ปรึกษากับทางสรรพากรก่อนนะครับ ว่าเราได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ แต่ที่เรามาจดเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ เนื่องจากว่าธุรกิจของเรามีการขายสินค้าหลายชนิดหรือเปล่า นะครับ ถ้าเกิดทางที่ดีนะครับก็ จด แยกบริษัทแยกธุรกิจก็จะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับในเคสพวกนี้นะครับ เพราะว่าพอจดแล้วยกเลิกยากแล้วไปยกเลิกลำบาก นะครับ บางคนก็แนะนำว่าให้เปลี่ยน แยกธุรกิจน่าจะปลอดภัยสุดดังนั้นตรงส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ไปเจอกันเยอะมากๆนะครับไปเจอกันหลายรายนะครับ ไปเจอเป็นเคสหลายเคสนะครับ แล้วก็ทางสรรพากรนะครับที่ เป็นครูบาอาจารย์ก็แนะนำมานะครับว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ แบบภพ01.1 นะครับ ตัวที่ทำให้เราต้องเสีย ภาษีมูลค่าเพิ่ม <coughs> แม้ธุรกิจเราได้รับการยกเว้นตัวของ ภาษีก็ตามนะครับ ได้รับการยกเว้นภาษีก็ตามนั้นผมขอไฮไลท์ไว้เลยนะครับ จะได้เป็นข้อเตือนใจก่อนไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับและพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ